ก็ก็ดีนะได้ได้มีความรู้เพิ่มเติมแน่นขึ้นนะฮะจากที่เราทำเมื่อก่อนเหมือนกับแบบ
เรียนไป ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิสงคาวิจิตรครับ
ครับเรียกสั้นๆว่าคุณพี่
คุณพี่ครูสงก็ได้ครูสงครับพี่สงก็ได้
พี่สง นะพี่สงเอ่อปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่และอยู่ที่จังหวัดไหนฮะตอนนี้
เอ่อตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจรับเหมา
อืมครับ
พวกงานระบบต่างๆ พวกคอนโดโรงแรมพูลวิลล่า ก็ยังอยู่ในแวดวงตรงนี้อยู่
อืม อยู่ในแวดวงอสังหา
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็เอ่อขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
อืมครับ
ครับ ก็อาจจะมีแบ่งที่ดินขายเล็กๆน้อยๆเพิ่งเพิ่งเริ่มหัดอะ เพิ่งเริ่มทำแล้วก็มาเรียนเสริมตรงนี้เนาะครับ
อืม ได้ครับก็เรียกได้ว่าอยู่พี่สงอยู่ในวงการอสังหาอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็เลยให้เกียรติมาเรียนกับทางสถาบันเรียนไปสองวันวันนี้วันที่สองละ
ครับผม
เนื้อหาค่อนข้างลึกแล้วตรงนี้ครับก็ใกล้จบแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับเนื้อหาทั้งสองวันที่ได้เรียนไป
ก็ก็ก็ดีนะได้ได้ มีความรู้เพิ่มเติมแน่นขึ้นนะฮะจากที่เราทำเมื่อก่อนเหมือนกับแบบมวยวัดอะนะที่ทำ
ครับ
<laughs> ทำไปลองผิดลองถูกอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
อันนี้ได้เพิ่มเติมเนื้อหาแน่นขึ้นฮะ
เหมือนเป็นลำดับขั้นตอน
ครับผม ใช่ครับครับเรียงลำดับได้ถูกต้องเขียน
นะครับแล้วพี่สงสุดท้ายนี้พี่สงอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่าคอร์สนี้อ่าเหมาะสมและอยากที่จะเข้ามาเรียนบ้างครับ
ก็จะอยากจะแนะนำเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนก็ทักมาทางไลน์ว่าสนใจจะเข้ามาเรียน
อ๋อครับ
นะครับ ก็ก็อยากให้
คิดว่ามีประโยชน์
มีประโยชน์ครับมีประโยชน์มากครับ ครับผม
โอเคยังไงก็ขอบคุณพี่สงมากนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบัน
ครับผมครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ